คนงามขอถามน้องรามของพี่สักหน่อยขอให้ใครเห็นยืนใจรอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำผู้รำที่ยังไม่มีไร คนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
แน่นอนตลกค่ะคุณลุงศรีดาดนตรีและคุณรัศมีศรีดาน้องแพรวานั่นเองค่ะ
คิดดีแล้ว ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่ รักจริงพี่ปักดวงใจ รักใครพี่รักนานนานเหมือนยุงที่ยังรักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลาน พ่อนึกยังพูดไม่หมายสองเราละใสคงได้คู่กัน จริง สัญญา ไปกลัวอะไร เชื่อเถอะ เธอคนงามขอถามน้องรามของพี่สักหน่อย
รักจริงหรือเปล่า
ขอให้ใครเห็นยืนใจรอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดี อยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำผู้นำพี่ยังไม่มีไร คนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
ใจไวจริงนะคุณพี่ พบกันไม่ดี
ไม่ดีแล้ว ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีพี่ไม่คิดมีใหม่ รักจริงพี่ปากดวงใจ รักใครพี่รักนานนานเหมือนนมที่ยังหลับตาโอ้ย่ายังรักโลกา พ่อหนึ่งยังคู่แม่ไม้สองเราแล้วสายของใจ คู่กัน พี่สัญญา
รักเจ้าเข้าใจในรักมีนาเขาก็ได้เสียพระผัวเมียกันมีลูกด้วยกันสองคนชื่อวันนี้และมีนานี่คือที่มา
ยัง
ยัง
ขอบคุณนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนนอนตาแข็งทั้งเดือนไม่ต้องหลับ มีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นครบสับ
เป็นไงล่ะที่ให้ที่ชงที่ชงเรียบร้อยไม่ต้องหาเลย หาแค่น้ำอย่างเดียวพอ
มีขนมปังด้วยอันนี้เธอกับฉันเกี่ยวกันนะ
เกี่ยวแบบเขาเลยนะ
เพราะเราเป็นเนื้องอกกันอยู่แล้ว
เนื้อคู่
ฉันติดเต้งเธอจะลอง
ติดตามเหรอติดแตงกับหมานะมึงโธ่
เอาให้แบบลึกซึ้งเลยเอาแบบหนังอินเดียเลย
แบบอินเดียเลยนะ
หนังอินเดียช่องแปดตอนนั้นตอนเนี้ยกลับมาฮิต
ใช่
ฉันจะร้องเพลงและเธอทำแต่ว่าเป็นลูกคู่ฮ่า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 
แค่นี้
ฉันจะร้องเพลงบนเสียงเพลงเธอเป็นลูกคู่โอเค
โอเค
มิวสิก
มิวสิก
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เขาเพียงแต่เธอเท่านั้นของเขารักทุกเวลาทุกอาทิตย์เช้า
ฮ่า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  อ่ะ
มันจะหนี
ทำไม
ถามจริงอะ
ทำไมอ่ะ
รถบรรทุกขี้ไปล่มในปากใช่ไหม
มึงพูดอะไรเนี่ยกูเป็นผู้หญิงกูอายเขานะเนี่ย
ปากเหม็นด้วย
ปากเหม็นที่ไหน
ลุงดาลุงดา
หล่นไปตลอดทางเลยเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับก็
อ่ะ
จากด้อมลิเกคุณป้านะครับ แล้วก็คุณพี่กันนะครับที่มอบ
ให้มันเร็ว
แล้วเขาก็มือสั่นเลยแย่เลยมึง
รางวัลน้ำใจมาให้นะครับ
ไม่ไหวแล้วหมี
อะไร
ปากหมาด้วยมันอะ
ปากเหม็น พูดตรง
ขออีกรอบนะ
ไอ้รอบ
ไม่แน่กลิ่นส้วมเปิดประตูแล้วอาจจะออกมา
ใช่
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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 
ปิดดา
เป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่ไหวแล้ว
เอา เดี๋ยวก่อนนะ
ว่า
เอากาแฟไปเก็บก่อนไหม
โอ้โห หมดแล้วกูไม่ต้องทำมาหากินแล้วกูจะมาไล่เก็บกาแฟกระป๋องเนี่ย
กูว่ากาแฟหล่นเนี่ยฮากว่ามึงเล่นเมื่อกี้ ล้อเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่เนี่ย
จ้าหนูเหรอ
สรุปไปว่าเขาได้ยังไง
เรามาด้วยกันใช่ไหม
ใช่จ้า
มานี่ก่อนมานี่ก่อนสองคนเรามาด้วยกัน
ทำไมจ้ามีอะไรให้หนูช่วย
นี่ถ้าฉันบอกตรงๆว่าอีนี่ปากเหม็นเชื่อใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
ใช่
มาว่าน้าหมีอย่างนี้ได้ยังไงเล่า
เอาไม่เชื่อจริงดิ
ไม่เชื่อ
งั้นเวลามาฮ่าฮ่าฮ่าเราเข้าไปสัมผัสเองเลยนะ
ได้
โอเคมิวสิก
มาใกล้
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ๆฮ่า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 
ว้าว
เห็นไหม ก็ไม่เห็นเหม็นเลย
เออ
จริงไหมเนี่ย
พี่ดาเชื่อไหมเนี่ย
นี่น้าสาวผมนะ
เอา
ใช่
น้าน้องสาวแม่ใช่ไหม
ไม่จริงหรอก
ปากเล็ก
acting
ไม่
ใช่
ไม่จริงอ่ะ
ขึ้นมา
ใช่
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
เขาใส่ร้ายนะ
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีเฮ้ย
ฮ่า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 
อีกหน่อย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  อ๋อ
ฮ่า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 
กูกูจะตายตั้งแต่ห้าแรกแล้ว
มันจะมีห้าหลังมาอีก
โอ้โหเฮ้ย
ปากเหม็นเหรอ
ปากเหม็นนะเนี่ย
อาจจะหมีไม่เชื่อใช่ไหมตัวเองปากเหม็นเนี่ย
จะจากไหนที่ไหน
มันต้องพิสูจน์
พิสูจน์เลย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ คิดฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮะ ฮะ อ่า เรียบร้อยตายเพราะกินปากบุหรี่เป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงเชื่อหรือยัง โอ้ย ปัดชะออนยกปัดชะออนปากเหม็น นี่ทีหลังนะเอาแปรงขัดส้วมถูปากไว้บ้างนะ
เฮ้ย แปรงฟัน
เออ เนี่ยใช้นี่นะ
แพ้อะไร
ดอกกี้ผสมกาโน
มนเสียงพิณ
เดี๋ยวก็เอาถุงคืนทั้งคู่เลย
ก็อยากเช็คแฟนตัวเอง
ไม่ต้องเจ็บ
เชนิสา
จ้า
ทุกวันนี้ พี่เมกพัท อยู่ณสำนักดาบแห่งนี้เป็นเวลานานแล้ว ถ้าสักวันหนึ่งพี่ต้องกลับสู่ผืนแผ่นดินเจ้าไม่ต้องระเวงไปนะ
ชนิสารู้
พี่จะกลับมาสู่ขอเจ้า
เชื่อมั่นในตัวพี่นะว่าพี่เนี่ยยังไงก็รักฉันจริงอย่างแน่นอน
มึงนั่งกับแฟนกูเหรอ
และความรักที่ฉันมีต่อพี่ก็จริง
เฮ้ย ไอ้โอป้า มึงมาดิ ทุกคน ทัวร์ลงฉันได้นะ
ไม่อ่ะ
บทบาทการแสดงของดาวและเอวาโยโย่ชนิสาครับ มีความรู้สึกนึกมันไส้
ต่อยข้าทำไม
เมฆพัดต้องมีภัยเป็นผี ชีพคงต้องดับ ดวงไม่ดี กูขอคนขี่คัดค้าน
มึงไม่ หยุดยั้ง อังปายังทำตัวเกะกะก้าวกาย
รอทัวร์ลง
มึงไม่ รักตัว กลัวตาย
ไม่เคยกลัว
มึงมีนิสัย ดื้อรั้น
ถึงมึงจะเก่ง กูก็ไม่เกรงกลัว
งั้นเราอย่ามัวคุยกัน
ระวังตัวด้วย
บางระยะ
ว่าไง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามึงไม่เคยให้เกียรติกูวันนี้กูก็ไม่ให้เกียรติมึง
มึงก็เปรียบเสมือนเสี้ยนน้ำที่อยู่ในหัวใจของกู มึงก็รู้ว่ากูรักชนิสาอยู่ แต่ก็เอาเถิดศึกนี้กูขอชนิสาแล้วกัน
หยุดเดี๋ยวนี้สิฉันบอกให้เลย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ท่านอาเจียนมาพอดี
ร้องไปก่อนรับรางวัล ยายเล่า สองสิทธิ์ คิดสู้ ไม่เกรงใจคู่ ง่ายสิ่ง
ท่านราชครู
คิดจะจอมจู ก็อยากจะรู้ความจริง ก่อนที่จะ เกิดสิ่งโศกเศร้า
เกิดเรื่องอะไร ใครเป็นคนเริ่มใหญ่กล้า เหิมเกริมไม่เกรง กลายเป็นปัญหา พาข่มเหงเหมือนพ่อ นักเลงจริงเล่า
ส่งเสียง ร้องกู ครูรู้ว่าเก่ง แต่ถ้ากัด กันเอง ไม่เอา
พบกับพระเอกเด่นรักนราพรค่ะและน้องดิวทิติรัตน์
ท่านราชครู เรื่องราวในครั้งนี้ ข้าแม่กพัด ไม่ใช่คนเดิม แต่ไอ้มังกายะต่างหาก เข้ามาต่อยหน้า ทำนายแม่กพัด ถ้าท่านราชครูไม่เชื่อ ก็ถามเชนิสาคนกลางดูก็ได้รับท่านครู
ท่านพ่อ เรื่องราวไม่ได้มีอะไรเกินเลย เป็นจริงอย่างที่แม่กระพัดพูด ทุกอย่าง ก็ได้เป็นอย่างที่มังมายาคิดเลยเพคะ
เจริสา เจ้ามั่นใจนะว่าคำที่เจ้าพูด
ลูกมั่นใจ
นั่นคือความจริง
ลูกมั่นใจจ้ะ
มังมายะ เจ้ารู้หรือเปล่าว่า สิ่งที่เจ้าทำลงไป หัวเจ้าไม่หลุดออกจากบ่าก็บุญหัว ถ้าเป็นไปได้ ถ้ายังมีความเคารพยำเกรงข้าครูงายสิง คนผิด ขอโทษอย่างไรก็ไม่ผิด สิบนิ้วของเจ้า ยกมือขอโทษเมฆพัดไปก่อน
จะให้สิทธิ์ผู้นี้มากมายอะ ยกสิบนิ้วไหวมัน ท่านครู โปรดจงรู้ไว้เถิดว่า ถ้าให้ฉันไหว้มัน ฉันไหว้หมาหน้าสำนักดีกว่า
มังมายะ
ทำไม
มันจะเกินไปนะ
น้อยไปเลยซ้ำ
นี่ ความลับไม่มีในโลก เจ้ารู้หรือไม่ว่า หากแม้นเจ้าไปขอโทษเมฆพัด เจ้าอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิต เพราะเมฆพัดไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาเช่นเจ้า เมฆพัด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินม่านมาดาเล
โอ๊ยตกใจ นึกว่ากลัวเหรอ องค์ราชบุตรแห่งม่านมาดาเล อ๋อ คิดไว้แล้วไอ้มังปายะนี่คิดไว้แล้วทำไมรู้ไหม ท่านราชครู คอยให้ท้ายมัน เปรียบเสมือนให้ฉันนั้นขอโทษมัน เพราะมันเป็นราชบุตร ท่านราชครูรู้ไหม สิ่งที่ฉันคิดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าท่านราชครูทำไป เพราะอยากจะเป็นพ่อตาเจ้าใช่ไหมล่ะฮะ
ไร้การศึกษา ไร้ความคิดไร้สติปัญญา กูรายสิงห์เจ้าสั่งสอนมึง ให้มึงเป็นคนดี รู้จักกาลเทศะ แต่มันไม่เข้าสมองคนอย่างมึงเลย ดี คนดีกูจะเลี้ยงไว้ แต่คนชั่ว คงอยู่ในสถานที่นี้ไม่ได้ ในเมื่อมึงสิ้นในความเคารพ กูก็หมดเช่นกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมึงกับกูขาดกัน โน่นประตู ออกไป
ถึงมึงไม่ไล่
เดี๋ยว
กูก็จะออกไปจากที่นี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยพูด
ทำไมกูพูดไม่ได้วะ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจด้วยนะคะที่มีให้กับพระเอกเด่นรักดาราพรค่ะ
ให้คนเดียวเหรอวะ
ผมเล่น ผมเล่นมาห้างานผมเพิ่งจะได้ยี่สิบบาทนี่แหละ โคตรน่าเวทนาเลยชีวิตกู
ทำไม
อ่ะขอให้แบ่งคนละยี่สิบ
จริงเหรอ
เออ
ขอบคุณครับ พ่อนี่เป็นคนที่ใจดีจริงๆมึงฟังกูเอาไว้ และกูอยากจะให้มึงมึงมึงได้รู้
อะไรอะไรเฮ้ยเอาเอา เอาดูเขาทำ โอ้ไอ้มนุษย์ประหลาด เอากูเป็นสุนัขเยี่ยวเยี่ยวกลางถนน ฮะ
สำนักสกปรกที่นี่ กูไม่อยากจะเหยียบหรอก มึงไล่กูไปจากที่นี่ มึงทำให้กูอับอาย กูจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาสักวันหนึ่ง และกูจะมอบความตาย ให้กับพวกมึง ไอ้
ไอ้ไอ้เหยิน
ท่านราชครู
ราชบุตร
ศิษย์ไม่กระเพาต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้เรื่องราวในสำนักดาบ ต้องวุ่นวายขนาดนี้ศิษย์ไม่ได้ตั้งใจนะขอรับ
เอาเถอะ แม่ ครูต้องขอโทษ ราชบุตรมิตรพัฒน์ด้วยเช่นกัน ที่กระหม่อมนั้นปิดบังความลับของพระองค์ท่านไม่ได้ แต่ว่า วันนี้ แผ่นดินพระองค์ท่านส่งสุภราชสารตามมา บอกให้พระองค์ท่านนั้นนิวัตกับเขตเวียงวังเป็นการด่วนกระหม่อมไม่รู้ว่าแผ่นดินของพระองค์ท่านจะเกิดอะไรขึ้น
ท่านราชครู ถ้ามีสุภราชสาร เร่งด่วนมาขนาดนี้ ศิษย์คงจะต้องขอกราบลาท่านครู ตั้งแต่วันนี้ กลับสู่พื้นแผ่นดินม่านมาเลก่อนนะครับท่านครู
เอาเป็นว่า หากแม้พระองค์ท่านถึงเมืองเมลาได้ ยังไงก็ส่งข่าวข่าวมาถึงครูบ้าง
ได้ครับท่านครู ศิษย์ลาครับ
ลาแล้วนะครู
พี่มิตรพัฒน์ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ฉันชนิสา รอพี่ได้ตลอด
รอพี่นะ ให้สัจจาก่อน ลาเจ้า กลับภูมิลำเนา ก่อนหน้า พี่ให้คำมั่น สัญญาจะอยู่ร่วม ชายคา มังคุณ
รอพี่ คนดี
รอพี่นะ
กฤษณา รอวันพี่ มารวม จะเคียงคู่ อยู่ รักหายจากจร อบอุ่น
ไม่นานเท่าไร ไม่ปล่อยให้เธอรอ จะรีบมาขอ แน่คุณ
ฉันจะรอนะจ๊ะ
รอพี่นะวันที่พี่กลับมาพี่สัญญา จะกลับมาพร้อมกับขันหมากมาสู่ขอเจ้านะเชนิสา
ฉันจะรอจ้ะ
ก่อนไปขอหอมสักทีได้ไหม
ได้เหรอ
ได้
อืมอย่าดีกว่า
เดี๋ยวพี่มาหานะ